วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายแผน วรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เทคนิคการเจรจาและจัดเก็บดวงตา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรมมณเฑียร ถนนสุรวงศ์ ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย มีหน้าที่จัดเก็บและรวบรวมดวงตาจากผู้บริจาคที่เสียชีวิตแล้ว ด้วยเทคนิคมาตรฐานสากล เพื่อมอบให้จักษุแพทย์นำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยอย่างเท่าเทียมและยุติธรรม พร้อมส่งเสริมการให้บริการทางการแพทย์ โดยปัจจุบัน ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย ได้จัดทำโครงการเชิงรุก ขอดวงตาจากผู้เสียชีวิตในโรงพยาบาล ทำให้มีจำนวนดวงตาที่เก็บได้มากขึ้น แต่การจัดเก็บดวงตายังไม่สามารถตอบสนองเป้าหมายการทำผ่าตัดให้แก่ผู้ป่วยกระจกตาพิการได้ ศูนย์ดวงตาจึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เทคนิคการเจรจาและจัดเก็บดวงตา เพื่อพัฒนาศักยภาพและความรู้ความสามารถ ด้านการเจรจาขอดวงตา และการจัดเก็บดวงตา ให้แก่บุคลากรจากหน่วยงานเครือข่าย อันส่งผลให้ผู้ป่วยกระจกตาพิการ ได้รับการรักษา โดยการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตามากขึ้น โดยมีผู้เข้ารับการอบรมเป็นบุคลากรทางการแพทย์ จากโรงพยาบาลเครือข่าย จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน ขจรศักดิ์เอี่ยมรอดถ่ายภาพ ชลิตากิติพัฒน์รายงาน